เมื่อเราต้องรับบทเป็นคุณหมอรักษากวางในแมป99คืนในป่า ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเป็นกระเทยไม่ใช่ คุณเป็นใครคะ
ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนครับ
คุณเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
Anyway คือพอดีว่ามีคนติดต่อมานะคะ ให้รักษากวางนะคะ ฉันก็เลยบินมาจาก LA เลย101
อ๋อ
kidding สวัสดีค่ะค่ะ
เขารับเชิญคุณมาจากที่ไหนเหรอคะ
เขาจุดธูปมาดอกหนึ่งค่ะแล้วฉันก็เลยมาสิงที่นี่เลย จะบ้าเหรอ ก็ฉันเป็นหมอไงยะ
อ๋อ
หน้าฉันเหมือนหมอตรงไหนคะ ฮัลโหล
ตอนนี้ครับเรา
อะฮะ
ได้รับรายงานมาว่ามีกวางได้รับบาดเจ็บอะครับ ซึ่งเครื่องมือในการแพทย์ของเรายังไม่ทันสมัยแล้วก็ความรู้ของเรามันยังไม่ถึงนะครับเรียนเชิญคุณมาเพื่อตรวจสอบอะครับ
อ๋อ ว่าแต่ว่าอันนี้คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ฉันงงมากเลย
เป็นคนที่มีสองเพศในคนเดียวค่ะ
คุณเป็นไส้เดือนเหรอคะ อุ้ยตายแล้ว โอ้โห นี่พวกคุณปล่อยให้อาการน้องสาหัสอย่างนี้ได้ยังไงอะรู้ไหมว่าฉันอะไม่ใช่หมอธรรมดา ฉันเป็นหมอเทวดายังไงล่ะ ฉันรู้และฉันสัมผัสกับน้องได้ว่าน้องเขารู้สึกอะไร
Los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
ฉันเห็นอะไรบางอย่าง
เห็นอะไรครับ
มันดำๆลักษณะรูปแท่ง ฉันกลัวมากๆเลยละค่ะ มาเดี๋ยวฉันรักษาให้ เริ่มจากขาก่อนเลยแล้วกันนะ อึ๊บ
เฮ้ย
Conjuring
เฮ้ย
Oh my god are you okay เธอสมมติเราต้องให้อาหารนะทุกคน ได้กลิ่นอะไรใช่ไหม เอาไว้ดีล่ะ ขอโทษครับ ไม่ได้อาบน้ำมา เอ้า ว้าย นี่ไงล่ะ สิ่งที่ฉันเห็น มันดำๆในนิมิตของฉัน Oh my goodness ฮะ เจ้ากวางระวัง ขังข่าวแม่ไก่ ไหวไหมอะหวังว่าน้องจะแบบว่าหายดีนะ